แล้วก็ ความสัมพันธ์เนี่ยเขาน้องเขาเนี่ยไม่ไปตามสั่งจะเป็นทสไงคะนายสั่งให้ไปขับรถให้ไปไหนพาไปไหนไปทำอะไรก็ต้องไปเขาแข็งเมืองขึ้นมาเมื่อประมาณพฤศจิกาห้าศูนย์ก็
ค่ะ
ถ้าจะไปจำเป็นต้องไปจริงๆก็ไปเป็นขโยงเลยนะคะทีนี้ พลเลยพลเอกท่านนี้ก็ไม่หยุด โทรเข้ามือถือเขาก็ไม่รับเขาก็กดทิ้งกดทิ้ง
ค่ะ
อยู่กับสามีเขาก็กดทิ้งเขาก็รู้ให้สามีดูสามีบอกทำไมไม่รับโทรศัพท์เจ้านายเขาอาจจะมีธุระอาจจะมีงาน ภรรยาก็คงพูดว่าคล้ายๆไม่พอใจอะไรสักอย่างแต่ไม่กล้าพูดความจริงไงคะจะโกรธจะเคืองอะไรเอางานไว้ก่อนเดี๋ยวเสียงาน
อืมตอนนั้นสามียังไม่ทราบนะก็จะเอ๊ะทำไม
ไม่รู้เรื่อง ภรรยาไม่รับและกดทิ้ง
ภรรยาเอาไม่รับสายผู้บังคับบัญชา
ถึงกดทิ้งแล้วไม่เกรงใจด้วย
ค่ะ
ไลน์นี้ก็โทรเข้าลูกหลานที่บ้านหนักๆเข้าไปตามที่บ้านค่ะ
อืม
มันก็เลยเกิดระเบิด
เห็นบอกว่าก็สนิทกันด้วยกับที่บ้าน
ไม่ใช่สนิทค่ะเป็นน้องเรือโทเนี่ยเขาเป็นลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาของภรรยามาก่อน
ค่ะ
แล้วภรรยาเนี่ยก็ให้มาทำงานเป็นทสของสามี
ค่ะ
นะคะ คอนโดที่อยู่นั้น เหมือนเด็กในบ้านค่ะ ไม่สะอาดก็ปัดกวาดเช็ดถู
อืม
ล้างถ้วยล้างจานหากับข้าวกับปลาให้กินเวลาไปต่างจังหวัด ประหยัดนะคะก็นอนกันสามคน
อืม
เรือโทนอนหน้าเตียง ตัวพลเอกกับภรรยานอนบนเตียงเหมือนลูกเหมือนหลานไม่มีพฤติกรรมที่ให้เห็นว่าจะล่วงละเมิดไม่มีเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ว่าอพอพอภรรยาบอกว่าไปต่างประเทศก็ขอให้น้องเข้าไปช่วยดูแลสามี
อืมภรรยาของพลเอกคนนี้ไปต่างประเทศ
ก็เกิดเรื่องถูกข่มขืน ใช่ค่ะ
แล้วแล้วน้องคนนี้ก็ไปดูแล
ก็ถูกข่มขืนค่ะก็ถูกข่มขืนตรงนี้แหละค่ะตั้งแต่
ค่ะ
ปีสี่แปดนะคะปีสี่แปดทีนี้
ค่ะ
ก็มาถึงตรงที่ว่าพอสามีรู้แล้วนะคะก็ คุยกันว่าคุณกับผมเลิกกันหรือเปล่าจะเลิกกันไหม หรือจะจับมือกันสู้เรื่องนี้ต่อไป
อืม ค่ะเปิดอกคุยกันเลยค่ะ
จนจนกว่าเราจะตายจากกันเพราะเขารักกันมากค่ะ
ค่ะ
แล้วผู้ชายคนนี้นะคะเป็นคริสเตียน
ค่ะ
คริสเตียนเนี่ยนะคะเขาถือหนึ่งสามีหนึ่งภรรยานะโดยที่พี่แดงไม่รู้นะคะตอนตอนนั้นมี บาทหลวงหรือเขาเรียกอะไร master หรืออะไรที่เป็นครัวนะ
ค่ะ
sister หรืออะไรเชิญพี่ไปพูดที่ราชบุรี เขาก็บอกเนี่ยคุณระเบียบรัฐทำหนึ่ง ครอบครัวอบอุ่นและเป็นสุขสโลแกนหนึ่งสามีหนึ่งภรรยามันตรงกับคริสเตียนเรานะ
อืม
พี่ก็เพิ่งรู้ว่าเขาเนี่ยหนึ่งสามีหนึ่งภรรยาพี่ก็โอ้นะแล้วเขาเป็นคนที่สุดยอดจริงใจเย็นอดทนเจ็บปวด
ค่ะ เป็นสุภาพบุรุษมาก
สุภาพบุรุษให้กำลังใจภรรยาขณะที่อยู่กับเราเนี่ย
ค่ะ
เขาจะกุมมือภรรยาเขาเกือบจะตลอดเวลาให้กำลังใจเข้มแข็งนะ
อืม ค่ะถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นเนี่ยอาจจะโอ้โหบ้านแตกไปแล้วนะ
พี่ไม่แน่ใจค่ะ พี่ไม่แน่ใจพี่ไม่แน่ใจว่าอย่างน้อยก็อาจจะถูกทำร้ายร่างกายก่อนแล้วค่อยมาพูดกันนะคะ
ค่ะ อืม
พี่อาจจะมองในแง่ร้ายเกินไป
ค่ะ
แต่ผู้หญิงที่เปิดหน้าแล้วเนี่ยต้องพร้อมที่จะยอมรับการดูหมิ่นเหยียดหยาม การดูถูกการประนาม
ค่ะ
เกิดเหตุตั้งแต่ปีสี่แปดทำไมเพิ่งลุกขึ้นมาโวยวาย
อืม สังคมก็อาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นเพราะผู้หญิงเนี่ยสมยอมหรือเปล่า
สมยอม สมยอมแบล็กเมย์
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้อะไรดั่งใจหรือเปล่า
อืม
นะถึงได้ลุกขึ้นมาเล่นเขาหรือรู้ว่าเขาจะ
ค่ะ
early retire แล้วเขาจะ early retire สามสิบกันยา
ค่ะ
นะคะถึงได้ลุกมาเล่นงาน จริงๆแล้วมันเป็นความดำมืดที่ซ่อนเร้นอยู่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในการล่วงละเมิดในครอบครัวเนี่ยนะคะหรือความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ย หรือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดหรือผู้ที่เราเคารพนับถือที่ใกล้ตัวเนี่ยค่ะคุณสุภรัตน์เขาได้มีการสำรวจการการวิจัยแล้วมีสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ส่วนใหญ่เป็นคนใกล้ตัวนั่นแหละค่ะ
คนใกล้ตัวผู้ที่ถูกข่มขืนใต้สะพานลอยมั่งทางเปลี่ยวมั่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนแปลกหน้าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเจอสามีที่ประเสริฐ แล้วก็สิ่งที่เขากดดันมาตลอดเวลา สามสี่ ปีนั้น ออกมาปะทุเป็นเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วย เขามีประวัติการรักษาหน่วยแพทย์ที่กองบัญชาการกองทัพไทย
ค่ะค่ะ
มีที่โรงพยาบาลเขาช็อกค่ะ
อืม
ความดันขึ้นสูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวล่างหนึ่งร้อยสิบ
อืมค่ะ
ช็อกเข้าโรงพยาบาลเลือดออกในกระเพาะอาหารเครียด
ค่ะ เกิดความเครียด
ตลอดระยะเวลาเก็บกดตลอดพี่พยายามย้ำที่จะถาม เขาบอกว่าเขากลัวกลัวทุกอย่างแล้วก็ฝ่ายชายก็ข่มขู่ไว้ว่าห้ามพูด
คือพลเอกคนเนี้ยข่มขู่
ห้ามบอกใคร
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสิ้น ห้ามให้ภรรยาเขารู้ นะ ทุกคนให้เก็บเป็นความลับให้เขาเก็บเป็นความลับก็ถูกกระทำแบบนี้
อืม ค่ะ
คือโอกาสที่ผู้หญิงจะลุกขึ้นมาพี่แดงว่าในสังคมไทยเนี่ยมีน้อยนะ
มีน้อยค่ะ
มีน้อยมาก พอพอลุกขึ้นมาถ้าด่านแรกคือคนใกล้ตัวคือสามีและครอบครัว ประนามดูถูกครอบครัวพัง
อืม
แตกสลายเนี่ยมันคุ้มไหมกับการที่จะลุกขึ้นมายืนต่อสู้
ค่ะ
กับการที่ตัวเองเก็บความลับไว้ทั้งชีวิตตายจากตัวเองไปตามคำแนะนำของผู้ใหญ่หลายๆคน ตัวเองก็ มักจะ คือผู้หญิงเนี่ยถ้ามีทางเลือกก็คือหนึ่งไปซะถ้ามีหน้าที่การงานที่อื่นนะคะ
ค่ะ
อันที่สองก็ตกเป็นทาส ที่จะเป็นเครื่องสนองทางเพศเมื่อไหร่ที่เขาต้องการ
ค่ะ ก็คือยอมถูกเอาเปรียบไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ยอมถูกเอาเปรียบไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีคำถามว่าอุ้ยถูกข่มขืนอะไรมาราธอนตั้งสี่ปีแล้วเพิ่งมาโวยวายนี่คือสิ่งที่มองผู้หญิงอย่างแง่ลบ
อืม
ทำให้ผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ซ่อนอยู่ในมุมมืดไม่กล้าโผล่ออกมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรือโทหญิงเนี่ยพี่แดงถึงบอกว่าเขากล้าหาญมาก เขาจะเป็นตัวอย่างให้ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยกล้าที่จะลุกขึ้นมาทวงสิทธิที่ถูกลุกลาน
ค่ะ
นะคะถูกกระทำความรุนแรง
แต่สิ่งสำคัญคือคนใกล้ตัว
คนใกล้ตัวเข้า
สามีเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
นะคะอดทนเสียสละ
ค่ะ
ให้อภัยนี่คือหลักของครอบครัวอบอุ่นและเป็นสุข
ค่ะ
นะคะถ้าไม่มีตรงนี้ผู้หญิงคนนี้จะว้าเหวมากพี่แดงคิดว่าเขาอาจจะไม่ไม่มีพื้นที่ยืนในโลกนี้อาจจะฆ่าตัวตายก็ได้
อืม ก็แสดงว่า
ค่ะ
สามีเมื่อบอกกับภรรยาว่า
ค่ะ
เราจะ
จับมือกันเพื่อสู้
จับมือกันเพื่อสู้ทั้งๆที่รู้ว่าเมื่อถ้าเป็นข่าวไปเนี่ยครอบครัวก็อาจจะ
ค่ะ แน่นอน
ได้รับผลกระทบ
ได้รับผลกระทบแน่แล้วเขามีธุรกิจของเขานะคะทีนี้เขาก็
ค่ะ
ตัวสามีเขาโทรมาหาพี่นะเขาบอกเขาเมื่อเขาคุยกับภรรยาแล้ว เขามั่นใจในหลักฐานข้อมูลแล้วเนี่ยเขาก็คิดถึงว่ามันจะต้องมีหน่วยงานที่มาช่วยเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
หรือจะ ให้เขาอุ่นใจเพราะว่าลำพังสองผัวเมียเนี่ยเขาคงจะ ไม่มีศักยภาพที่จะสู้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ
นะคะท่านอาจจะมีอำนาจมีบารมีแต่ท่านอาจจะไม่ใช้
ค่ะ
ใช้แต่ว่า เขาก็กลัวไปหมด
อืม
เขาก็คิดถึงพี่เพราะว่าเขาเห็นพี่ว่าพี่ทำงานด้านครอบครัว
อ๋อ
เขาก็เลยโทรศัพท์มา
ค่ะ
นะคะก็ก็เลยเกิด การให้ความแนะนำให้คำแนะนำให้การเกื้อกูล
ค่ะ
นะคะโดยสามีเขาเนี่ยจะไปแจ้งเขาเขาขอว่าเขาปรึกษาเราว่าเขาจะไปแจ้งความนะเพราะว่าเขาเป็นผู้ถูกกระทบ
ค่ะ
แม้ว่าภรรยาเขาเนี่ยจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันก็ตามแต่เขาเป็นผู้ถูกกระทบ
อืม
ถ้าภรรยาเขาไปแจ้งความแล้วเนี่ยเขาก็คือคนหนึ่งที่จะต้องเป็นพยาน
ค่ะ
เขาก็เป็นผู้เสียหายคนหนึ่งแม้ว่าเขาจะไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ค่ะ
เขาก็ขอทนายความเราไปเป็นเพื่อนในการที่จะให้ข้อแนะนำในข้อกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกสองสามวันต่อมาภรรยาเขาก็ไปแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีโดยมีทนายความของเราไปเป็นที่ปรึกษาตามที่เขาจะต้องการ
ค่ะ
ณเวลานี้ถ้าเขาไม่ต้องการให้เราเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นทนายความให้เขาจะจ้างทนายความมือดีก็เป็นเรื่องของเขาเองหน้าที่ของพี่แดงตอนนี้ก็คือ ให้คำปรึกษาแล้วก็เราก็เดินเรื่องทางวินัย
ค่ะ
โดยได้เดินไปสามจุดอย่างที่ได้เรียนแล้วนะคะที่ จำเป็นต้องเอาจดหมายไปถึงมือเพราะว่าท่านพลเอกท่านนี้จะเออรี่วันที่สามสิบกันยา
อืม
ถ้าเราส่งไปทางปกติไม่รู้หนังสือเราไปอยู่ตรงไหนนะคะก็ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าท่านผบ.สูงสุดท่านตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงรองรับไว้
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ติดตามต่อไปว่าผลจะออกมาอย่างไร
จะทันวันที่สามสิบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
แต่ ไอ้ทันคงจะ
ไม่ทันค่ะ
ไม่ทัน นะคะเพราะว่าการให้ความอำนวยความยุติธรรมเนี่ยมันจะต้องสอบทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ไม่ใช่เราไปเชื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะว่าเกียรติยศชื่อเสียงของแต่ของท่านน่ะก็สูงเพราะท่านทำคุณงามความดีมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่อีกมุมมองหนึ่งทำไมผู้หญิงตัวเล็กๆแค่ร้อยโทเหมือนมดแดงอ่ะทำไมกล้าไปล้มช้างหรืออะไรประมาณนี้ถ้าพูดจริงๆอะนะฮะก็มันต้องมีอะไรที่เขากล้าแล้วตัวเขาเองก็พูดกับพี่ว่าเขาพร้อมที่จะออกสื่อ
อืม
นะคะเพื่อให้เป็นกรณีตัวอย่าง
อืม
ให้ลูกผู้หญิงที่ถูกกระทำได้ลุกขึ้นมาสู้ต่อไป
ค่ะ
นะคะและในมุมมองของพี่นั้นพี่ก็อยากจะเรียกร้องให้ผู้หญิงที่ถูกอยู่ในมุมมืดไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรมาคุยกัน มาคุยกันกับสมาคมเรานะคะ
ค่ะ
เพื่อที่ที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาเพราะพี่แดงถือว่าผู้หญิงนั้นมีความหมายกับโลกนี้ ไม่ใช่แค่สังคมครอบครัวนะคะกับโลกนี้ถ้าโลกนี้มีสองมือแม่ที่จะร่วมแก้ไขยืนเคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล่ผู้ชายในการทำงานทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมการเมืองสังคมจะดีขึ้นกว่านี้เยอะโลกจะดีขึ้นกว่านี้เยอะจะเติมเต็มสังคมแต่ณเวลานี้ลูกผู้หญิงถูกกระทำความรุนแรง
อืม
มีความกลัวในครอบครัวมีการถูกละเมิด
ค่ะ
ในในสถานที่ทำงานซึ่งเดินออกจากบ้านวันเวลาที่เราจะอยู่ในที่ทำงานมากกว่าอยู่บ้านด้วยซ้ำไป
ค่ะ